9 โมง ใช่ครับ
ปัญจศีลานิยาจามาทุติยปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจาสา
พุทธังสร
มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังมิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
เต ภุมมาจยเม ยากกันทัพพนันตาสันติเกยัง มุนิวารวังอนันตา ธัมมัสสวนกาโล
เอาคุย เดี๋ยวน่าจะพอไหมร้อย
เจ้าหญิงรับให้หน่อยเจ้าหญิง ใส่เป๋าใส่เป๋า ใส่เป๋า ขอบคุณค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับเด็กชายสุภกิจอุปกรณ์นะครับหรือสภ.เมืองอุดรธานีนะครับก็มีทุกท่านนะครับ
ตุลาคมศกนี้ ผมขอส่งความระลึกถึง และพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยความสุขให้แก่ประชาชน เพื่อปัญหาอาชญากรรมการต่อสู้กับตัวผู้ร้ายและผู้มีอิทธิพล การจัดระเบียบสังคม การป้องกันการก่อการร้าย ตลอดจนการรักษาความสงบเรียบร้อยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งปรากฏผลเป็นที่น่าพอใจ สามารถนำความสุขมาสู่สังคม อย่างไรก็ตาม ในอนาคตอันใกล้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอให้พี่น้องข้าราชการตำรวจทุกคมอาเซียนต่อไป ในวาระเป็นมงคลวันตำรวจ วันแห่งเกียรติยศศักดิ์ศรีของข้าราชการตำรวจ ประจำปีพุทธศักราช 2555 นี้ ขอให้เพื่อนข้าราชการ 1. เป็นตำรวจที่ปกป้อง เทิดทูน และจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ในหลักธรรมาภิบาล และพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ถึงตัวจะตายก็ช่างมันเอาประจันเราร้ายเพื่อประชาไทยเกียรติในทหารมั่นคงตามสุโย ที่สันติราชนั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวัน เอาประจันเราร้ายเพื่อประชา ไม่ยอมเป็นมิตรผู้ผิดกฎหมาย ของเราเข้าแลกมาพรชัย ยอมเป็นมิตรผู้ผิดกฎหมายปราบโจรผู้ร้ายฆ่าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อ มาแล้วต้องตาย ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย